อ๋อทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
เข้ายัง เข้าแล้วใช่ไหมครับ
นะ
โอเค
ก็เดี๋ยวนะ
อันนี้ไม่เห็นขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ มันแชร์ไปในไลน์ยังไงวะ
เข้าแล้วใช่ไหมครับเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะ สัญญาณโอเคไหมครับ อ่ะมาแล้วลงมา โอเคนะครับ
มันคือช้าใช่ไหม
ใช่มันช้า
พี่วีทำไมมันแชร์ไม่ขึ้นนะ
ไม่ใช่ครับ อ๋อโอเค ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมมี ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมดนัยวงศ์อนุนะครับ เป็นที่ปรึกษางานบริการนะครับ บริษัทมิตซูบีซีสว่างแดนดินสาขาพังโคนนะครับ ก็วันนี้ผมมากับน้องอะไรนะครับ น้องอะไรครับมากับน้องไม้
ค่ะ ไม้นะคะชื่อนางสาวณัฐการทัศมีค่ะ
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่อะไหล่ของมิตซูบีซีสว่างแดนดินสาขาพังโคนค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีครับน้องไม้
ค่ะวันนี้นะคะ ไมค์จะมาขายอะไหล่นะคะเป็น
เป็นตัวไหนก่อนดี
เอาเริ่มตั้งแต่สารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์เลยค่ะ
ครับก็จะไล่จาก เคมีภัณฑ์ที่ดูแล รถยนต์เพิ่มเติมจากอะไหล่เช็คระยะปกตินะครับเดี๋ยวยังไงก่อนอื่น รบกวนนะครับ ท่านที่เข้ามา
ค่ะ
ชมนะครับช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะครับ
รบกวนลูกค้า ค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ
รบกวนแฟนเพจช่วยแชร์ด้วยนะครับ ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลด้วยเนาะแต่จะเป็นการสุ่มแจกนะครับ
ค่ะ สุ่มแจก ท้ายรายการนะคะ
สำหรับที่ลูกค้าหรือว่าแฟนเพจนะครับที่เข้ามาดูวันนี้นะครับแล้วก็ช่วยแชร์ให้เรานะครับโอเค
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องใหม่ ว่าสัญญาณไม่ดี โอเค
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดูของพี่ก่อนก็ได้ครับ ที่ลูกค้าหรือว่าแฟนเพจนะครับที่มาแล้ว
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
มีคนเข้ามาดูหรือยังครับตอนนี้มี
มีสี่ท่านนะคะโอเค
4 คน 4คนนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงแฟนเพจที่เข้ามาดูก็ขอ ช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ
แชร์เยอะๆนะคะเดี๋ยวจะมี
ท้ายๆไลฟ์วันนี้จะมีของรางวัลเป็นอะไรนะครับ
ใช่ เป็นอะไรคะพี่บี
เป็น อันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นให้เป็นรางวัลเป็นตัวกระเป๋านะครับ
ใบใหญ่มากนะคะใบใหญ่มาก
ใบใหญ่มาก ใช้เยอะๆตัวนี้นะครับเปิด
เดี๋ยวลองเปิดด้านในให้ลูกค้าดู
จะใส่ของได้เยอะนะครับ ปกติราคาอยู่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดลูกค้า ที่เราขายกันนะครับ
ขายกัน250ค่ะตัวนี้แต่วันนี้เรามาแจกฟรีเลยค่ะ
ครับโอเค แจกฟรีสำหรับลูกค้าที่ ชมไลฟ์แล้วก็ร่วมกิจกรรมนะครับวันนี้
ค่ะแต่ว่าต้องดูไลฟ์ของเราจนจบนะคะ
ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความ ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับไอตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่จะน้องใหม่จะเอามานำเสนอโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับโปรโมชั่นดีๆที่สำหรับลูกค้านะครับที่ใช้รถ มิตซูบิชิหรือว่าลูกค้าต่างแบรนด์นะครับ จะเข้ามารับบริการนะครับที่ศูนย์มิตซูพังโคนเนี่ย ของเราเนี่ย จะมีพวกเคมีภัณฑ์ที่ดูแลเพิ่มเติมอย่างยกตัวอย่างนะครับมันจะมีน้ำยา ด้านซ้ายสุดนะครับตัวนี้นะครับน้องไม้ตัวนี้จะเป็นน้ำยาล้างเครื่องยนต์นะครับตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันที่ต่อมาก็คือจะเป็นตัวน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับจะมีทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สุดท้ายในช่วงหน้าฝนนะครับซึ่งผมคิดว่าคนใช้รถทุกคนเนี่ยน่าจะเจอปัญหาเหมือนกันก็คือว่า
เบนซิน
ล้างรถแป๊บเดียวแล้วก็ฝนก็ตกแล้วก็ทำให้รถเนี่ยมันสกปรกง่ายนะครับตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลรถนะครับช่วยเคลือบผิวแล้วก็ ตัวกระจกนะครับให้ เวลาฝนตกเนี่ยมันพวกฝุ่นพวกคราบน้ำฝนเนี่ยมันจะเกาะยากนะครับเดี๋ยว รอท่านผู้ แฟนเพจเข้ามา
ตอนนี้มี 10 คนแล้วค่ะ
10 คนแล้วเนาะ เรามาเริ่มที่ ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันตัวนี้ครับจะเป็นน้ำยาเรียกว่า Car Body Coating นะครับตัวนี้จะมีคุณสมบัติก็คือว่า ช่วยเคลือบนะครับ สีนะครับแล้วก็กระจกนะครับหลังที่เราล้างรถเสร็จแล้วใหม่ๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เทเข้าไปใน
ค่ะ
ผ้าที่ผ้าสะอาดเนาะ
ใช่ค่ะภาษา
นะครับเทแล้วก็เช็ดไปทั่วตัวรถแล้วก็ตัวเรือนกระจกนะครับมันจะช่วยนะครับช่วยยังไงนะช่วยลดนะครับไอ้คราบน้ำนะครับที่มันจะไปเกาะอยู่แถวแถวไอ้ตัว สีหรือว่ากระจกรถนะครับ ตัวนี้จะช่วยลดคราบแล้วก็ ฝุ่นเนี่ย ฝุ่นก็จะไม่เกาะด้วยนะครับ ข้อดีที่น้ำยาตัวนี้มีก็คือว่าพอเราเคลือบไปแล้วครับเวลาฝนตกเนี่ยมันคราบน้ำมันจะไม่เกาะแล้วก็ มันทำให้วิสัยทัศน์ในการมองในการขับขี่เนี่ย ดีขึ้นนะครับ ก็ แล้วเวลาเราขับรถตอนฝนตกเนี่ยมันก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่าเราสามารถมอง ข้างหน้าได้ชัดเจนวิสัยทัศน์ดีขึ้นเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะคนก็จะคิดว่าเป็นสินค้าของมิตซูจะแพงหรือเปล่านะคะสินค้าตัวนี้ไม่แพงเลยนะคะแล้วเราก็สามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่นนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะปกติขายหน้าร้านอยู่ที่139 บาทนะคะวันนี้พี่บีพาไมค์มาจัดโปรนะคะเราจะ จับคู่นะคะพี่บี
จับคู่ครับจับคู่ก็คือว่าโดยปกตินะครับอย่าง รถเก๋งนะครับก็จะใช้ประมาณขวดกว่าๆเพราะว่าขวดจะ ขวดหนึ่งก็จะมีปริมาณอยู่ที่นะครับประมาณ50มิลลิลิตรนะครับตัวนี้ก็สำหรับรถยนต์ที่เป็นรถกระบะหรือว่าเป็นรถยนต์ อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นปาจิโร่อย่างเงี้ยครับก็ต้องใช้ประมาณ2ขวดถึงจะพอนะครับก็ตัวนี้เรามาจัดโปรกันเลยเราจะจัดโปรเท่าไหร่ดีครับน้องไมค์ตัวนี้
ใช่ค่ะเพราะคันใหญ่ ไม่ให้2ขวดนี้229 บาทเลยค่ะวันนี้สำหรับลูกค้าในไลฟ์สด
229 บาท
ใช่ค่ะ 229 บาทจากปกติขวดละ139
ครับโอเค เป็น
บาทเลยนะคะ
ใช่จากราคาเต็มเป็นจากราคาเต็มเท่าไหร่นะครับ ประมาณ200
260 70 บาทประมาณนี้
ประมาณ270 บาทนะครับตอนนี้เรามาจัดโปรเป็นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 229 บาทค่ะ
229 บาทครับสำหรับลูกค้านะครับ ขอย้ำนะครับว่าสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะจองในไลฟ์ค่ะวันนี้จองในไลฟ์
แล้วก็ ใช่ครับสามารถจองสิทธิ์ในไลฟ์
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับ
สิทธิ์นี้ใช้ได้ไปถึงวันที่30มิถุนาเลยค่ะให้ไปถึง30มิถุนายาวๆเลยค่ะ
ครับแล้วก็เงื่อนไขในการจองยังไงครับน้องไมค์
ก็แค่ พิมพ์เข้ามาว่าอยากได้ตัวนี้ค่ะสารเคลือบผิวรถอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่ง ใช่ครับหรือว่า Car Body Coating หรือว่าไอ้น้ำยาเคลือบผิวรถนะครับเคลือบสีเคลือบผิวรถนะครับตัวนี้ก็คือเงื่อนไขหนึ่งลูกค้าก็ต้อง เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็กดแชร์นะครับรบกวนกดแชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์มา ในที่เรากำลังไลฟ์สดนะครับว่า
ใช่
อยากได้สินค้าตัวไหนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น โปรที่เราจัดตอนที่เราไลฟ์สดนะครับ ตัวนี้ครับโอเค
ถ้าอยากได้ต้อง F มานะคะ
F ต้อง F เลยนะครับ
วรดาถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะวันนี้ซื้อ2ขวดนะคะไม่ให้ไปเลยค่ะ229 บาทนะคะ2ขวดจากปกติขวดละ139 บาทเลยนะคะจากปกติ
ครับ
ไม่ใช่แค่รถมิตซูนะคะที่ใช้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถแบรนด์อื่นค่ายอื่นก็ใช้ได้หลังล้างรถเราล้างเองเราก็เช็ดได้ค่ะไม่จำเป็นต้องไป
ใช่ครับ ครับหรือว่าอาจจะไปเข้า car care มาแล้วก็เราก็มาเช็ดเองก็ได้ที่บ้านนะครับ
ใช่ ค่ะง่ายๆค่ะ
ครับ ไม่เพียงแต่ถามว่ารถยนต์ใช้ได้ไหมไม่เพียงแต่รถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้
ใช้ได้เหมือนกัน
<laughs> ใช้ได้ก็จับใช้ เช็ดมอเตอร์ไซค์ก็ได้มันก็สามารถเคลือบดูแลพื้นผิว ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังค่ะยัง
มีคน ยังไง แฟนเพจที่เข้ามาดูนะครับก็ยังไงก็ ช่วยกดแชร์นะครับแล้วช่วงท้ายๆกิจกรรมเนี่ย เดี๋ยวจะมีของรางวัลนะครับ แจกนะครับเราจะเป็นการสุ่มแจกนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ตัวต่อมาเป็นตัวไหนดีครับน้องไมค์
เอาเป็น เดี๋ยวเป็นน้ำยาล้างหัวฉีดดีกว่าค่ะ
ครับตัวนี้นะครับเป็นน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ จะมีทั้งไอตัว สำหรับรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็เป็น สำหรับรถยนต์ที่ใช้ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับก็คือมีสองตัวด้วยกันนะครับ ผมมาพูดไอ เรื่องตัว ดีเซลก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวดีเซลเนี่ย ตัวดีเซลเนี่ยครับตัวนี้คุณสมบัติของมันนะครับก็คือพอเราเติมเข้าไปนะครับเติมวิธีการเติมก็คือนะครับเติมเข้าไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าถังน้ำมัน ที่เราเติมน้ำมัน ทั่วไปนี่แหละครับเติมน้ำมันโซล่าหรือว่าดีเซลนะครับเติมเข้าไปผสมนะครับแล้วก็ น้ำยา1ขวดนะครับจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือว่า ควรที่จะเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ เติมเต็มถัง ตัวนี้คุณสมบัติของมันก็คือจะไปช่วย ทำชำระล้างคราบ สิ่งสกปรกต่างๆในระบบ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่มันมีการสะสมพวก คราบเขม่านะครับแล้วก็จะไปทำใช่ครับคราบเขม่าคราบตะกอนที่มันอยู่ในท่อทางเดินน้ำมันนะครับทั้งตัว
ตะกอน
จนถึงตัวปลายหัวฉีดนะครับตัวนี้จะไปช่วย ทำความสะอาดตัวหัวฉีดนะครับก็คือ
ให้ไม่มีสิ่งอุดตันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็คือว่ามันจะไปช่วยชำระล้างท่อทางเดินน้ำมันจนถึงปลายหัวฉีดแล้วก็ห้องเผาไหม้ด้วยนะครับประโยชน์ของมันก็คือจะทำให้รถยนต์เนี่ยเดินได้เรียบแล้วก็ เวลา หัวฉีดจ่ายน้ำมันฉีดน้ำมันเนี่ยก็คือ จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นพอจ่ายน้ำมันแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ จะทำให้รถยนต์ มีกำลังที่ดีขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ
ไม่เปลืองน้ำมันนะคะ
ใช่ครับตัว น้ำมันเบนตัวล้างหัวฉีดของน้ำมันเบนซินก็คุณสมบัติคล้ายๆกันครับก็ เพียงแต่ว่าเขาจะแบ่งแยกมาเป็น ดีเซลแล้วก็เบนซินนะครับ ตัวนี้น้องไมค์มีโปรไหมครับจากราคาปกติตัวนี้ของดีเซลเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ
มีค่ะ ดีเซลนี้ปกติอยู่ที่ 449 บาทค่ะ
นะครับราคาตัวนี้เป็นราคาบวก VAT แล้วครับก็คือเป็นราคาบวกภาษีแล้วเนาะนะครับ
ใช่ค่ะเป็นราคาบวกภาษีแล้วคือเน็ตๆเลยค่ะ 449 บาทถ้าเข้าศูนย์เราก็
ครับ
449 บาท แต่วันนี้ไลฟ์สดก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษหน่อย
ใช่ครับ ไลฟ์สด สำหรับ <laughs> คนที่เข้ามาดูไลฟ์วันนี้นะครับแล้วก็สามารถจองสิทธิ์
<laughs> ใช่ค่ะ
ได้นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับ
ใช่ จองสิทธิ์ไว้ก่อนได้เลยค่ะ
ครับก็ วิธีจองสิทธิ์ก็คือว่า แชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์ว่าอยากได้ตัวไหนแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็วันที่เข้ามารับบริการนะครับก็เอาตัวที่
ค่ะแคปหน้าจอ
แคปไว้นะครับมาแสดงเพื่อใช้สิทธิ์นะครับตัวนี้เป็น สินค้าที่น้อยครั้งที่จะมาจัดโปรนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ โอเค ตัวนี้จะเป็น เราจะมาจัดคู่กับตัวไหนดีหรือว่าเราจะ
คู่กับตัวนี้
อธิบายตัวคุณสมบัติมันก่อนเนาะ
เดี๋ยวอธิบายคุณสมบัติของตัวนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นสารทำความสะอาดเครื่องยนต์ค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวให้พี่บีพูดถึงสารทำความสะอาดเครื่องยนต์
ตัวนี้ไอ้ ที่มันเป็นกระป๋องกระป๋องอย่างนี้ก็คือ เป็นตัวนะครับ น้ำยา สาร
ทำความสะอาดเครื่องยนต์
ใช่ครับสารทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับตัวนี้
มีคุณสมบัติคล้ายๆกันกับตัวนี้เลยค่ะพี่บี
ใช่ครับแต่ตัวนี้ มันดูแลเรื่องระบบน้ำมันเชื้อเพลิง
เกี่ยวกับ ใช่ค่ะ
เรื่องหัวฉีดนะครับเรื่องห้องเผาไหม้แต่ตัวเนี้ย จะดูแลในส่วนภายในเครื่องยนต์นะครับ วิธีใช้นะครับวิธีใช้ก็คือว่าก่อนที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ จะเติมตัวนี้นะครับเทเข้าไปนะครับให้ไปผสมกับน้ำมันเก่าแล้วก็รันเครื่องไว้หรือว่าสตาร์ทเครื่องไว้เนี่ยอยู่ประมาณ 10-15 นาทีนะครับเพื่อให้ตัวนี้ไปชำระล้าง ชำระล้างนะครับ <laughs> รู้สึกว่า เสียงจะเพี้ยน <laughs> นะครับตัวนี้ จะเข้าไปช่วยนะครับชำระล้างนะครับคราบเขม่านะครับคราบเขม่าคราบตะกอนนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนชิ้นส่วนที่พวกเศษ เหล็กที่มัน สึกหรอนะครับอยู่ในบริเวณ ภายในเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ เสื้อสูบหรือว่าตรงบริเวณฝาสูบนะครับตรงที่ น้ำมันมันวิ่งผ่านนะครับทีนี้จะเข้าไปล้างแต่ สำหรับรถกระบะเนี่ย สำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือว่า เหมาะสำหรับเครื่องยนต์ที่มี1กระป๋องเนี่ยจะใช้ได้ กับเครื่องยนต์ที่มีขนาด4 ลิตรแต่ถ้าเราจะใช้กับรถกระบะเนี่ยเราต้องใช้2กระป๋อง
สองกระป๋อง
นะครับตัวนี้ปกติราคาอยู่เท่าไหร่ครับน้องไมค์
ตัวนี้เหรอคะ
ครับ
ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที
สาร่ล้าง
สารล้างเครื่องยนต์ อยู่ที่385 บาทค่ะ
ครับ385 บาทนี่ก็คือราคาบวกภาษีแล้วนะครับ
กระป๋องเดียว385
ก็
บาท
ใช่ครับแต่ถ้ารถ กระบะนะครับ
ต้องใช้2 กระป๋อง
ต้องใช้ 2กระป๋องเพราะว่าสเปคส่วนใหญ่ของ มิตซูบิชินะครับก็คือว่าจะมี น้ำมันที่เริ่มต้นที่ประมาณ7 ลิตรขึ้นไปนะครับอย่างรถรุ่นใหญ่ๆก็จะมี7 ลิตร 7.4 ลิตรนะครับแล้วก็7 ลิตร 7.4 ลิตรนะครับแล้วก็บางรุ่นอาจจะมีถึง8 ลิตรนะครับในรุ่นเก่าๆนะครับก็ควร
ใช่ค่ะ
ก็จะสามารถถ้าจะใช้ให้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือว่า
ต้องใช้สอง
ต้องใช้2นะครับ ข้อดี ที่ทำไมต้องล้างนะครับก็บอก ก็ในเหตุผลมันในชื่อมันก็บอกอยู่แล้วช่วยทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นะครับคราบเขม่าก็คือ
ใช่ค่ะ
พอเราล้างสะอาดแล้วครับน้ำมันเครื่องที่เราเติมลงไปใหม่เนี่ยมันก็สามารถทำ
ทำงานได้ดีกว่าเดิม
เคลือบแล้วก็ ดูแล และทำงานได้ดีกว่าเดิมนะครับอย่างที่น้องหมายว่านะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ ก็จะเป็นไอตัว น้ำยาล้างเครื่องยนต์ก็สามารถใช้ได้ทั้งรถยนต์ ดีเซลแล้วก็เบนซินเลยนะครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ ใช้ได้สอง
มาสุดท้าย หรือยังสุดท้ายแล้วเนาะสุดท้าย
อันนี้เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ค่ะ
ตัวนี้สารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะครับ อะไรคือสารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ คือตัวนี้ก็จะเป็น สารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะครับที่ในกรณีที่รถลูกค้านะครับไม่ได้ใช้น้ำมันสังเคราะห์แท้เนาะนะครับก็คือ ในเกรดน้ำมันที่เป็นกึ่งสังเคราะห์เนี่ยมันจะมีน้ำมันธรรมชาติเนี่ยผสมอยู่เยอะนะครับก็จะมีน้ำมันเกรดที่เป็นสังเคราะห์เนี่ยผสมอยู่ บางส่วนนะครับก็คือว่าในน้ำมันไอตัวสังเคราะห์แท้นะครับก็จะเป็นน้ำมันที่กลั่นออกมาแล้วเป็นเกรดพรีเมียมหรือเป็นเกรดสังเคราะห์แท้เนี่ย 100% เลยนะครับไอตัวเกรดกึ่งสังเคราะห์เนี่ยก็คือจะเป็นน้ำมัน ถูกกลั่นออกมาเหมือนกันนะครับแต่จะมีน้ำมันธรรมชาติผสมด้วยนะครับ ก็จะเป็นคัดออกมาเป็นเกรดหนึ่งเป็นเกรดกึ่งสังเคราะห์ไอตัวน้ำยาเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยก็คือจะไปช่วยเติมเต็มนะครับไปช่วย คุณสมบัติก็คือมันจะไปช่วยเคลือบนะครับแล้วก็เพิ่ม ประสิทธิภาพไอตัวน้ำมันกึ่งสังเคราะห์เนี่ย ให้ดูแลเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นนะครับแต่ไม่เทียบเท่าสังเคราะห์แท้นะครับก็ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ ทั้งรถยนต์เบนซินและก็ดีเซลเลยนะครับปกติรา
ค่ะได้ทั้งสองรุ่น
คาที่ ขายอยู่นะครับบวกราคาที่บวกภาษีเท่าไหร่นะครับน้องไมค์ตัวนี้
ตัวนี้ 449 บาทค่ะ
449 บาทนะครับ โอเค ก็มา หลักๆเลยเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปก็แนะนำไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ไปแล้ว
ค่ะ
1 2 3 ก็ประมาณ 5 อย่างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสุดท้ายนี้จะเป็นโปรดูเอาใจคนรักรถนะครับสำหรับช่วงหน้าฝนก็จะมี
ใช่
gift set นะครับจะเป็น gift set เกี่ยวกับว่าไออุปกรณ์ล้างรถนะครับที่เป็นแบรนด์ของมิตซูบิชิที่ ดูแล้วน่าใช้น่าเป็นเจ้าของเนาะ นะครับ
ตัวนี้นะคะ ราคาขายหน้าร้านนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 402 บาทค่ะ อันนี้เป็นราคารวมแวตนะคะ ขายหน้าร้านรวมแวตแต่วันนี้นะคะ ไม่จัดโปรนะคะ จัดโปรวันนี้ไม่ให้ในราคาพิเศษเลยนะคะ
ครับ
ขายในราคา 249 บาทค่ะ
249 บาทครับ
จากปกติ 402 บาทเลยนะคะพี่เมย์
402 บาทโอ้ลดพิเศษเลยครับ
เป็นครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่งเลย
แต่ ที่เรากล่าวขึ้นมาข้างต้นนะครับก็คือผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับมี จำหน่ายอยู่ที่ศูนย์บริการอยู่แล้วแต่ในพิเศษสำหรับ ไลฟ์วันนี้นะครับ
ในไลฟ์วันนี้ค่ะ
เราจะมาจัดโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูหรือว่าแฟนเพจที่เข้ามาดูนะครับไม่จำเป็นว่าลูกค้าจะใช้รถ เฉพาะมิตซูบิชินะครับลูกค้า ท่านอื่นที่ใช้รถแบรนด์อื่นก็สามารถนำผลิตภัณฑ์พวกนี้เอาไปใช้ได้นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้ มันถูกออกแบบมาให้เหมาะ เหมาะที่ใช้กับ รถยนต์ ในแบบดีเซล แล้วก็เบนซินนะครับใช้ได้กับรถทุกรุ่นนะครับโอเค
ส่วนตัวนี้นะคะ คุณวรดาถามมาว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้พี่บีเอาให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อยากรู้ ว่าข้างในมีอะไรบ้างโอเค วันนี้เราไม่มีเสียงกระดิ่งเลยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> โอเค
ข้างในก็จะมีน้ำยาล้างรถค่ะ ตัวนี้ ราคาก็เกือบ200 บาท
ใช่ครับตัวนี้ปกติราคาเราขายที่ศูนย์บริการเท่าไหร่นะครับประมาณเท่าไหร่นะครับน้องไมค์
ประมาณ180 บาทค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ตัวนี้ ที่เราขายนะครับก็180 บาทเป็นน้ำยาล้างรถของมิตซูบิชิเลยนะครับที่ ผ่านการรับรอง ของผู้ออกแบบ ผู้ออกแบบนะครับผมรู้สึกว่าจะ <laughs> เสียงจะเพี้ยน ครับ ให้เหมาะ กับ สีนะครับหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนของรถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ใน
อันนี้ล้างกับรถรุ่นอื่นได้ไหมคะ
ล้างได้ครับล้างได้มอเตอร์ไซค์ก็ล้างได้นะครับแต่ทีนี้
โอเค ซื้อไปล้างมอเตอร์ไซค์ก็ได้
มันถูกออกแบบมาให้ เหมาะสำหรับใช้กับรถยนต์นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นผ้าชามัวอย่างดีพรีเมียมของมิตซูเลยนะคะตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้เป็นผ้าชามัวนะครับเวลาเราล้างรถเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ผ้าชามัวตัวนี้ นะครับจะไปช่วยซับน้ำนะครับที่มัน ผ้าที่เราเช็ดไปมันเช็ดไม่หมดตัวนี้ก็จะไปช่วยซับอีกทีนึงนะครับโดยทั่วไปผมดูเมื่อกี้ผมดูในออนไลน์มันราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณ129 150ประมาณนี้นะครับตัวนี้ครับเรามาจัด รวมเซ็ตเข้าไปด้วยกันเลย
ถ้าขาย
นะครับ
ตามปกติแล้ว2อย่างนี้ก็300กว่าบาทแล้วค่ะพี่บี
ใช่ใช่ แต่
ตัวนี้มีกระเป๋าด้วย
ยังไม่พอมีฟองน้ำอีก
<laughs> มีฟองน้ำอีก
แต่ก็ฟองน้ำก็
2 ก้อนค่ะ
จะ ใช่ครับ
จะมีก้อนอย่างนิ่มกับก้อนอย่าง
แข็งๆหน่อย
แข็งๆหน่อยค่ะ
ครับ ก็เอาไว้ใช้ตอนล้างรถนะครับรวมถึงกระเป๋าตัวนี้
กระเป๋าสวยๆเท่ๆเลยค่ะ
สวยมากครับ เห็นแล้วผมเอง
พี่บียังอยากได้เลย
ก็ยังอยากเป็นเจ้าของ <laughs> โอเคครับ ตัวนี้เราก็มาจัดโปรด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่พอสำหรับโปรนี้นะครับเรามีอะไรอีกครับน้องใหม่นอกจากลูกค้าที่จองผ่าน ไลน์วันนี้นะครับเราจะจับคู่นะครับเป็นเซตนะครับแล้วลดราคาให้อีกนะครับ
แค่จองนะคะไม่ได้ให้ซื้อวันนี้หรือว่าซื้อพรุ่งนี้นะคะ
แค่จอง ครับ
จองไปถึง 30 มิถุนาเลยค่ะ ใช้สิทธิ์จองนี้ได้ถึง
ใช่
30 มิถุนาเลยค่ะพี่บี
ใช่ พอเรา ลูกค้านะครับจองตัวนี้ไว้แล้วนอกจากจะจองในไลน์นี้แล้วนะครับแล้วจะมีอะไรให้อีกครับ จะเป็นอะไรนะเป็นเสื้อใช่ไหมครับ
เป็นเสื้อใช่ค่ะ
เป็นเสื้อ สำหรับลูกค้าที่ เข้ามาจองนะครับวันนี้ จองผลิตภัณฑ์ของเรานะครับที่เรา ไม่เพียงแต่ลดราคานะครับ
แถมเสื้อด้วย
เรายังให้เสื้อไหนขอ
เนี่ยค่ะ
ดูเสื้อหน่อยซิว่ามันสวยไหมครับ
เป็นเสื้อโควิดนะคะเป็นของพังโคนเลยค่ะผลิต
ใส่แล้วไม่ติดโควิดใช่ไหมครับ
ไม่ติดค่ะ เนี่ยค่ะ
โอเคครับ
สวยงามมากค่ะดูข้างหลังข้างหลังก็มีคำว่ามิตซูบีซีพังโคนค่ะ
ครับ ครับ
สว่างแดนดินโอเค
ครับโอเค ตัวนี้
สวยๆ
พร้อมนะครับเป็นแพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่พร้อมเสื้อนะครับแล้วก็ วันนี้ ท่านที่เข้ามาดูนะครับ ท่านที่แชร์นะครับจะมีท้ายๆไลฟ์เนี่ยเราจะมีสุ่มแจ
สุ่มแจกรางวัลนะคะเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆ
กรางวัล ก็จะเป็นกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆนะครับ
ใส่ของได้เยอะๆเลยค่ะตัวนี้
เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้มีคนช่วยแชร์หรือยัง
ถ้าอยากได้นะคะอยากได้ก็บอกมาเลยนะคะว่าอยากได้เป็นสินค้าตัวไหนนะคะจะเป็นเซตตัวนี้นะคะเซตชุดล้างรถนะคะ249
วรนาแชร์แล้วนะครับ
บาทนะคะ
ในเซตมีอะไรบ้างคะอยากได้คุณปอมปอม
โอเค
คุณปอมปอมในเซต
แจกของรางวัลเลยค่ะ
โอเค
แอดมินบอกให้แจกของรางวัลได้แล้ว
ครับโอเค ก็
โอเคค่ะ
วันนี้เรา จะมาสุ่มนะครับ แล้วก็
แจกของรางวัล
แจกของรางวัลนะครับให้
ให้ลูกค้าพิมพ์มานะคะว่า
อยากได้กระเป๋า
กระเป๋ามิตซูพังโคนแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะคะพิมพ์มากี่ทีก็ได้ค่ะเดี๋ยวมาจะสุ่มแจกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าพิมพ์มาได้เลยค่ะ คุณป้อมป้อมบอกว่าจะจองผ่านไลฟ์นี้เลยได้ไหมคะจองได้เลยค่ะ
ได้ครับยินดีเลยครับก็
เดี๋ยวลูกค้าแคปหน้าจอไว้เลยค่ะแล้วเดี๋ยว inbox เข้ามานะคะเดี๋ยวแอดมินจะตอบค่ะ
ก็เงื่อนไขนะครับก็เดี๋ยวรบกวนช่วยแชร์ก่อนเนาะแล้วก็พอแชร์เสร็จแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ inbox เข้าไปนะครับ จองผ่านไลน์นี้ได้เลยไหมครับ ได้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ inbox เข้าไปเนาะ
โอเคค่ะ
นะครับ ก็ เป็นยังไงครับ
มันไม่มีสัญญาณ
ก็สำหรับวันนี้นะครับทางศูนย์มิตซู บีซีนะครับสว่างแดนดินสาขาพังโคนนะครับผมเองก็เป็นที่ปรึกษางานบริการนะครับที่มิตซูพังโคนนะครับมาวันนี้มากับน้องอะไรนะครับน้องไมค์นะครับก็
ค่ะ
ยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับเรื่องทางด้าน งานซ่อมหรืองานเช็คระยะนะครับหรือว่าทางด้านงานอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เข้ามารับบริการนะครับวันนี้ เข้ามารับบริการกับศูนย์บริการนะครับหรือว่าต้องการเข้ามาสั่งอะไรกับน้องไม้นะครับก็จะมีคำแนะนำหรือว่าราคาพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่มาสั่งอะไรนะครับกับน้องไม้นะครับเพื่อไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการทางด้านอู่ซ่อมหรือว่ายังไง
ค่ะ
หรือว่าอู่ซ่อมหรือว่าลูกค้าจะเอาซื้อไปใช้ไปใส่เองนะครับมีส่วนลดให้ไหมครับน้องไมค์
มีค่ะ มีพิเศษเลยค่ะ หนูลดให้ 15%นะคะ
ครับแล้วก็ ส่วนลูกค้าศูนย์บริการนะครับก็ นัดหมายล่วงหน้านะครับก็จะมีส่วนลดนะครับค่าอะไรนะครับให้ 10% นะครับ นัดหมายล่วงหน้า 1-3 วันนะครับโอเค
แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังมีแจกแมสเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าที่เข้าศูนย์รับบริการจากทางศูนย์ก็มีแจกแมสเหมือนเดิม แล้วก็มีพ่นโควิดเหมือนเดิมค่ะยังเหมือนเดิมยังเรื่อยๆนะคะ
พ่น ใช่ครับ
ยังไม่หมดโปรโมชั่นค่ะ
ก็สบายใจได้ครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับบริการที่ศูนย์มิตซูพังโคนนะครับก็ ทางศูนย์ พังโคนเนี่ยไม่ได้ ละทิ้งมาตรการไอ้ที่ดูแลลูกค้านะครับ ก็ยังดูแลลูกค้าเหมือนเดิมนะครับพ่นฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็
ดูแลลูกค้าด้วย
ดูแลเรื่องความสะอาดในห้องรับรองของลูกค้านะครับ ทำความสะอาดทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับในพื้นผิวที่ลูกค้าสัมผัสหรือว่าตรงที่ลูกค้าไปนั่งพักผ่อนเพื่อรอรับรถที่เข้ามารับบริการนะครับแล้วก็ก่อนกลับ จะมีบริการล้างสีดูดฝุ่นให้ฟรีแล้วก็พ่นฆ่าเชื้อในห้องโดยสารนะครับให้ฟรีด้วยนะครับก็ยังเราก็ยังทำอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็น
ใช่
รายที่3นะครับของตัวผมเองแล้วก็ของเป็นรายแรกของน้องไม้นะครับก็ รายหน้าก็จะมี มาแนะนำในเรื่องต่างๆนะครับอาจจะเป็นงานซ่อมหรือว่า อาจจะมาแนะนำทีมงานท่านอื่นนะครับหรือว่า
ใช่
ต่างๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ในให้ทีมงานแจ้งไว้ในเพจนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมกับน้องไมค์ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่ มีข้อสงสัยนะครับก็เดี๋ยวยังไง
นี่ค่ะ
เดี๋ยว inbox เข้าไปกลับเข้าไปนะครับโอเคครับ
ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับครับโอเคครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ